สำหรับใครนะฮะที่กำลังเข้าสู่โลกแห่งการลงทุน แล้วก็มีการ search หาข้อมูล น่าจะได้ยินคำนี้อยู่บ่อยๆว่า ลงทุนเงินเย็นดีที่สุด วันนี้เรามาเข้าใจคำนี้กันครับว่าอะไรคือเงินเย็น แล้วเท่าไหร่ถึงเรียกว่าเงินเย็น Krungsri The COACH คิดไม่ออก เดี๋ยวตอบให้ อยู่กับโค้ชแอนแล้วครับ สวัสดีคร
ค่ะ สวัสัดีค่ะแบม
บ ครับผม สวัสดีนะฮะโค้ชแอน
สบายดีค่ะ
เชื่อว่าหลายๆคนอยากจะทราบอะไรคือเงินเย็นครับ
อ่าอย่างแรกนะคะ หลายคนจะเข้าใจว่าเงินเย็นคือคนที่ต้องมีเงินเยอะๆ
อืม
อ่าถึงจะมีเงินเย็น จริงๆ เงินเย็นเนี่ยก็ใช้สำหรับเงินลงทุน การลงทุนเนี่ยแต่ละการลงทุนก็จะมีลักษณะเงินเย็นที่ไม่เท่ากันค่ะ ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงของเราและว่าเราไปเลือกลงทุนในตราสารประเภทไหนถ้าเราไปลงตราสารที่มีความเสี่ยงน้อย
ครับ อืม
เราก็อาจจะเป็นเงินเย็นแค่ระดับปกติ อย่างเช่น
อืม
ลงทุนในตราสารหนี้แบบนี้ค่ะแต่ถ้าเกิดเราไปลงในตราสารที่มีความเสี่ยงสูงขึ้นอย่างหุ้น
ครับ
ก็จะกลายเป็นว่าระดับความเย็นของเขาต้องเย็นจัดขึ้น
อืม
เพราะว่าเราต้องลงทุนนานขึ้นนะคะ
อ๋อ
เรียกว่าเย็นจัดจนถึงเกือบจะเป็นน้ำแข็งได้เลยนะ
<laughs> ขนาดนั้นเลยแช่ไว้ในช่อง
ใช่ค่ะ
freezer อย่างนั้นเลย
อ่าเปรียบแบบนี้เลยเพราะว่าตามสถิติแล้วการลงทุนในหุ้นแบบระยะยาว
อ่าฮะอ่าฮะ
สิบ ปีขึ้นไปเนี่ยจะสร้างโอกาสและผลตอบแทนได้ถึง แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ แต่ลองคิดดูสิคะว่าระหว่าง
ครับ
สิบ ปีที่เราลงทุนเนี่ยเราอาจจะเจอความผันผวนของตลาดการลงทุนที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยสถานการณ์แบบนี้
กัน ครับ
ทำให้พอร์ตการลงทุนของเรามีความผันผวนเพิ่มขึ้น
อืม
แล้วก็ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเราก็จะเจอสถานการณ์ที่รายได้รายรับของเราไม่มั่นคงเหมือนเดิมด้วย
อืม
ก็มีบางคนนะคะถึงกับต้องเอาเงินออกไปใช้จ่ายก่อนค่ะทั้งๆที่ยังขาดทุนก็มีค่ะ
ซึ่งนี่แหละคำตอบเลยจะไม่สามารถบอกชัดเจนได้ว่าแล้วเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าเงินเย็นเพราะขึ้นอยู่กับประเภทการลงทุน
ใช่ค่ะแต่ในวันนี้เราก็จะมาคุยกันค่ะว่าจะดูยังไงใช
ครับ ดีเลยครับอ้าวงั้นอยากให้โค้ชแอนแชร์เลยว่าวิธีประเมินว่าเอ๊ะอันนี้คือเงินเย็นที่พอเหมาะเหมาะสมไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
่ ค่ะ ค่ะความหมายของเงินเย็นคือจะเป็นเงินที่เรามั่นใจแล้วว่าเราจะไม่ได้ใช้ในอนาคตอันใกล้
อือฮึ
อ่าเพื่อว่าถ้าเราเอาเงินในลักษณะนี้ไปลงทุนเราจะได้ไม่รู้สึกกังวลหรือเดือดร้อนถ้าเกิดระหว่างลงทุนเราเกิดความผันผวน
อ่าฮะ
อ่าหรือว่าขาดทุนขึ้นมา
ครับ
เราจะสามารถลงทุนได้นานอย่างที่เราตั้งใจและไม่ต้องขายออกระหว่างที่เราขาดทุนนั่นเองค่ะ
อ่างั้นเดี๋ยววันนี้เรามาประเมินกันดีกว่าว่าอันนี้เป็นเงินเย็นแล้วหรือยังที่สามารถเอาไปลงทุนได้โค้ชแอนมีวิธีประเมินใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้ก็มีวิธีมาตรวจสอบนะว่าเงินก้อนของเราในวันนี้เป็นเงินเย็นหรือเปล่า
ครับ
นะโดยมีทั้งหมดสามขั้นตอนด้วยกันค่ะ
อ่ะสามขั้นตอนนะใน อี พี นี้จะเป็นประโยชน์มากสำหรับใครที่มีคำถามเรื่องนี้อยู่ว่าเอ๊ะเรามีเงินเย็นหรือเปล่านี่เย็นพอไหมในการลงทุนนะฮะเดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันทีละข้อกับโค้ชแอนสามข้อมีอะไรบ้างครับ
ใช่ ค่ะ อ่าขั้นตอนแรกเลยนะคะก็ต้องดูก่อนว่าเรามีเงินก้อนเผื่อฉุกเฉินแล้วหรือยัง
อืม
อ่าขั้นตอนที่สองนะคะก็คือการที่เราจะต้องดูว่าเรามีเงินเพียงพอชำระหนี้แล้วหรือยัง
ครับ อือฮ
แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ
ึ
คือเราต้องทำรายรับรายจ่ายให้แน่นอนค่ะ เรามีการทำรายรับรายจ่ายแล้วหรือยังค่ะ
อ่ะสามข้อนี้นะฮะ เดี๋ยวลงรายละเอียดกัน ข้อแรกเมื่อกี้ที่บอกไปคือ เรามีเงินก้อนเผื่อฉุกเฉินแล้วหรือยังใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อธิบายให้ฟังหน่อยครับ
เงินก้อนเผื่อฉุกเฉินนะคะ ก็จะเป็นเงินที่เรากันเอาไว้ล่วงหน้า ไว้ใช้ตอนที่เราเกิดเหตุการณ์ที่ไม่แน่นอน เช่น เกิดป่วยต้องเข้าโรงพยาบาล
อืม
อ่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เรารู้กันอยู่ว่ามีการเลิกจ้าง
อืม
อ่ารายได้ที่เราเคยได้แน่นอนในทุกเดือนกลายเป็นเกิดไม่ได้ขึ้นมา
ครับ ครับ
แต่รายจ่ายเรายังต้องกินต้องใช้ทุกเดือนไงคะ
อะฮะ
ดังนั้นถ้าเราไม่มีเงินสำรองไว้บางส่วน เราก็จะลำบากอีก
อันนี้ควรจะสำรองไว้ประมาณสักคำนวณเป็นกี่เดือนอะไรยังไงฮะ
อ่าควรจะมีอย่างน้อย หกถึงสิบสอง เดือนของรายจ่ายต่อเดือนค่ะ
อ่าลองลองคิดกันดูนะ
อ่า
เรามีการคำนวณไว้หรือเปล่าว่ารายจ่ายต่อเดือนประมาณเท่าไหร่ โค้ชแอนกำลังจะบอกว่าต้องมีเผื่อไว้เลยประมาณ หกถึงสิบสอง เดือน
ใช่ค่ะ ที่ว่าต้องเผื่อ หกถึงสิบสอง เดือน เพราะว่าสถานการณ์โควิดที่มันต้องทำให้เราอาจจะต้องมีระยะเวลาการปรับตัวที่นานขึ้นเราจะมีระยะเวลาหางานได้ถึง
อ่าฮะ
หกถึงหนึ่ง ปี
โอเค
โดยที่เราจะไม่เดือดร้อนมากนักค่ะ
ยิ่งเยอะคงยิ่งดี
ยิ่งสบายใจ
คงยิ่งสบายใจ
ใช่ค่ะ
อ่ะงั้นข้อนี้สำคัญ ข้อแรกเลย มีเงินเผื่อไว้เก็บไว้ฉุกเฉินแล้ว
ใช่
ไปต่อข้อที่สอง
ค่ะข้อที่สองก็คือหลังจากที่เรากันเงินก้อนเผื่อฉุกเฉินไปแล้วนะ
ครับ
เราก็ต้องกลับมาดูแล้วว่าเรามีภาระการผ่อนชำระต่อเดือน มีหนี้อะไรหรือเปล่า
อ่า
นะคะ หนี้ส่วนแรกที่จะพูดถึงคือหนี้ที่คำนวณแบบดอกเบี้ยคงที่เช่นหนี้รถ
ครับ หนี้รถ
อ่า เรารู้แล้วเราต้องผ่อนจ่ายต่อเดือนเท่าไหร่ เราก็ควรจะกันเป็นรายจ่ายที่แน่นอนต่อเดือนขึ้นมาเลย
ครับ
เพื่อที่เราจะได้มั่นใจว่าเราจะมีเงินสำหรับผ่อนชำระตามงวดได้ทุกงวด
โอเค
ตามเวลา หนี้อีกแบบหนึ่ง
ครับ
หนี้แบบคำนวณดอกเบี้ยลดต้นลดดอก
ครับ
เหมือนหนี้บ้านเรา
บ้าน
ใช่ค่ะ แบบนี้เราก็ควรจะวางแผนที่จะโปะหนี้ด้วยนะในจังหวะที่เรามีเงินก้อน
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่เราได้โบนัส
อืม
หรือมีเงินพิเศษอะไรขึ้นมานะคะแล้วนอกจากนั้นนะคะ
ครับ
เราก็ควรจะกันรายจ่ายเป็นผ่อนชำระที่มากกว่าค่างวดปกติ
อือฮึ
นะ ให้เรา มีการโปะค่างวดเข้าไปได้ทุกๆเดือนเนี่ย จะช่วยทำให้เราลดภาระดอกเบี้ย
ครับ
แล้วก็หนี้ก็หมดไวขึ้นด้วยนะคะ
อ่า หนี้แบ่งเป็นสองประเภทดอกเบี้ยคงที่กับลดต้นลดดอกมีหรือเปล่านะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ต้องคำนวณเข้ามาในสองข้อนี้ แล้วข้อที่สามครับ
อ่า ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สามก็คือเราจะต้องมาดูรายรับของเราแล้วแหละว่ามีความแน่นอนหรือเปล่า บางท่านเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนแปลงจากการทำงานประจำกลายเป็นว่าเคยได้เงินเดือนที่แน่นอนไปทุกๆเดือนเท่าๆกันค่ะ
ครับ ครับครับ
กลายเป็นว่าต้องมาทำเป็นงานอิสระที่มีรายรับที่ไม่เท่ากันในแต่ละเดือน
อืม ครับ
อ่าแบบนี้เราก็จะขอแนะนำว่าควรจะทำบันทึกรายรับให้มันชัดเจน วิธีการก็คือ ระบุเป็นขั้นต่ำของรายรับต่อเดือนค่ะ ที่เราคิดว่าเราทำได้นะคะ พอเราได้รายรับที่ชัดเจนแล้ว เราก็จะใส่รายจ่ายที่แน่นอนลงไปด้วย เพื่อที่เราจะได้ตั้งเป็นงบรายรับรายจ่ายที่เห็นภาพมากขึ้น และเราจะได้บริหารการใช้จ่ายของเราในทุกๆเดือนได้ชัดเจนขึ้นนั่นเองค่ะ
อืม อ่าก็เหมือนเป็นเอาข้อหนึ่งข้อสองมาใส่
ใช่แล้ว
ลงมาในข้อสามด้วย
ใช่ค่ะ
ใน part ของรายจ่าย
ถูกค่ะ
จะได้เห็นภาพชัดเจนเลยนะฮะว่ารายรับเรามีเท่าไหร่รายจ่ายแต่ละเดือนรวมถึงหนี้ต่างๆที่เราต้องชำระเนี่ย
ใช่
เท่าไหร่ในแต่ละเดือน
ใช่ค่ะ แต่อย่าลืมขออีกหนึ่งเรื่อง
ได้ครับ
นะคะถ้าเกิดเราวางงบการเงินชัดเจนก็แล้วนะคะ แต่ว่าเราไม่มีวินัยในการใช้จ่ายตามที่เราวางเอาไว้เนี่ย
อือฮึ อือฮึก็รวนเลยนะฮะ
ทำให้เราเดือดร้อนได้นะคะอ่า
ใช่ใช่ใช่
ดังนั้นแผนเป็นยังไง รายรับเป็นไง รายจ่ายเป็นไง ควรทำตามนั้นด้วยอ่า
นี่ไงเขาถึงบอกว่าเรื่องการเงินก็ต้องเป็นอะไรที่มีวินัยสูงมากๆนะฮะใช่ไม่ใช่ว่าโอ้โหเขียนไว้ซะดิบดีทำตามที่โค้ชแอนบอกเลยแต่สิ่งที่ทำอ้าวรายจ่ายมีแบบว่างอกจากนั้นเยอะมันก็ทำให้การวางแผนของเราก็เปลี่ยนไป
ใช่ ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ดังนั้นพอเราทำตาม สาม ขั้นตอนนี้ตรวจสอบกันเรียบร้อยแล้วนะคะเอาไปลงทุนได้เลยค่ะ
ครับ
วิธีนี้มันจะทำให้เราเนี่ยมั่นใจได้มากขึ้นว่าเราจะกินอยู่ใช้จ่ายในทุกๆเดือนเนี่ยโดยปกติได้
อ๋อ
โดยที่ไม่ต้องใช้เงินก้อนนี้แน่ๆนั่นเองค่ะ
อ่าซึ่งก็เรียกว่าเงินเย็น
ถูกต้องค่ะ
ทีนี้การลงทุนจะต้องดูอะไรเป็นพิเศษไหมครับโค้ชแอน
ค่ะ อย่างที่เราจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือเราควรจะมีระยะเวลาการลงทุนที่เหมาะสมด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นกองทุนตราสารหนี้นะคะ ที่มีความเสี่ยงต่ำแบบนี้เราก็ควรจะลงทุนได้นาน หนึ่งถึงสอง ปีขึ้นไปค่ะ แต่ถ้าเป็นกองทุนที่มีความเสี่ยงสูงขึ้นนะคะ อย่างกองทุนรวมหุ้น เราก็ควรจะลงทุนได้นานขึ้นเป็น ห้า ปีขึ้นไป เพื่อที่เราจะได้ลดความผันผวนจากการลงทุน และทำให้เราเห็นโอกาสขาดทุนที่ลดลงด้วยนะคะ
โอเคชัดเจนเลยนะครับ อี พี นี้ได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ถึงคำว่าเงินเย็นไม่ได้แปลว่าจะต้องโอ้โหมีมากมายมหาศาลลองประเมินแบบสามข้อเมื่อสักครู่นี้ที่โค้ชแอนบ่อกเลยนะครับถ้าคำนวณเรียบร้อยทราบเป็นจำนวนเงินเย็นที่ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เยอะมากมายทราบว่าถ้าลงทุนได้ยิ่งเร็วโหโอกาสก็จะมาเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ขอบคุณโค้ชแอนมากๆเลยนะครับ
ใช ค่ะใช่ ค่ะขอบคุณค่ะแบม
ลองเอาไปปรับใช้กันได้นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนเป็นประโยชน์กับทุกคนอย่างแน่นอนแต่ต้องขออนุญาตย้ำนะครับว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงครับผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับใครที่ชอบ อี พี นี้รู้สึกว่าเป็นประโยชน์กับตัวเองและคนอื่นนะฮะกดแชร์ไว้ได้เลยแล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยติดตามกันได้นะฮะกับ Krungsri The Coach คิดไม่ออกเดี๋ยวตอบให้ครับวันนี้แบมและโค้ชแอนไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ